รายการแกรูปหนังฟังเรื่องราววันนี้ก็จะมาเล่ากันสักเรื่องราวเลยครับศาลพ่อตาเขาหลักจังหวัดพังงาไล่คนที่ผ่านเส้นทางเขาหลักจังหวัดพังงาคงจะคุ้นชินกันดีบางก็บีบแตรสักการะหรือเข้ามากราบไหว้กันที่ศาลาของพ่อตาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเคารพนับถือของชาวบ้านมีตำนานเล่าขานกันว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณเขาหลักชาวบ้านพบเห็นเงาชายร่างเย้ยนั่งอยู่บนยอดแท่นหินกำลังยกมือซ้ายราวกับกวักมือเรียกให้เข้ามาและนั่นคือพ่อตาเขาหลักนั่นเองที่คอยปกปักรักษาจากภัยอันตรายต่างๆนายพลิงลาวเรืองค้นหัวลุกจากอุทยานเขาหลักจังหวัดพังงาเอาไว้ว่าผมเป็นคนอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาสมัยเด็กๆพอเล่าให้ฟังว่าบนอุทยานเขาหลักแหล่งท่องเที่ยววิวสวยงามมีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือมากคือศาลเจ้าพ่อเขาหลักชาวพังงารู้จักกันดีทั้งนับถือและเคารพเอ่ยถึงศาลพ่อตาตามภาษาถิ่นก็หมายถึงศาลเจ้าพ่อเขาหลักนั่นเองทางบ้านผมจะเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาลที่สำคัญนี่ว่าพ่อตาสมัยก่อนศาลพ่อตายังอยู่เที่ยวเที่ยวทางลงเขามีรูปร่างเป็นหินทรงเจดีย์สูงประมาณเจ็ดเมตรได้ชาวบ้านจะไปกราบไหว้หรือบนบานศาลกล่าวก็ต้องเดินลงเข้าไปหาเพราะศาลอยู่ต่ำลงไปมากมีคนเคยเห็นชายร่างใหญ่ผิวดำหนังตระงานอยู่บนยอดหินนั้นและยกมือซ้ายขึ้นทำท่าเหมือนกับกวักมือเรียกคนในที่สุดชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างศาลเจ้าพ่อเขาหลักขึ้นบนยอดเขาล่อรูปฐานขึ้นเป็นหินจำลองไว้ข้างๆมีคนศรัทธาเลื่อมใสไปกราบไหว้และขอพรต่างๆเช่นขอให้หายเจ็บจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้มีโชคลาภต่างๆเมไปขอบุตรและไล่สิ่งไล่อย่างให้สมดังปรารถนายกเว้นเคยมาขอไม่ให้ตัวเองเป็นทหารหรือไม่อยากจะได้ใบแดงรับรองว่าจะจับได้ใบแดงทั้งหมดเพราะเจ้าพ่อเขาหลักเคยเป็นทหารอีกมาก่อนการเกบนก็คือการเอานั่งชายหรือว่านั่งกลางแปลงมาใช้ให้ฐานชมหรือว่าจะรับมโนรามาให้ฐานชมของตังทวายก็จะมีทั้งไข่ต้มผลไม้รวมถึงมากพลู บางคนก็มีนั่งชายมาให้ชมบ่อยๆเพราะชาวตะกั่วป่าล้วนแต่เคารพนับถือเจ้าพ่อกันเกือบทุกคนที่แปลกว่าที่อื่นๆก็คือห้ามบนด้วยสุราหรือของมึนเมาอาหารข้าวทุกชนิดเพราะฐานไม่ชอบส่วนการเกบนจะทำการในวันอังคารวันเสาร์ ถือว่าเป็นวันแรงวันคานหมายถึงดาวของทหารวันเสาร์ก็เด่นในทางไสยศาสตร์ที่น่ากลัวและมีเสียงลาวลือโตๆกันมาว่าตายที่ลักเดิมเก็บอัฐิของฐานไว้เลขข้อสำคัญที่ทำให้ไล่คนตาลุกวาวก็เชื่อว่ามีลายแท่งคุ้มสับบางเชื่อว่ามีสมบัติอลัมขาฟังอยู่นานเลวคนโลภหรือคนอยากรวยทางลัดก็ชวนกันไปขุดหา ตอนดึกๆแต่ปรากฏว่าไม่มีใครพบสมบัติอะไรเลยสยองกว่านั้นก็คือคนที่อุตริไปขุดหาเงินทองซึ่งเท้ากับไปหลบลู่เจ้าพ่อเขาหลักคนเหล่านั้นจะเกิดอาเพศเหตุร้ายบางคนก็พือคลังเอะอะโวยวายอาละวาดว่าเคยจะมาเอาชีวิตบางคนก็จับคายเน่าไม่ช้าก็สิ้นใจตายไล่คนกลับไปถึงบ้านไม่นานก็ร้องโอดโอยคร่ำครวญกระอักเลือดตายอย่างน่ากลัว ในที่สุดก็ไม่มีใครกล้าไปกวนซ่านพ่อตาอีกต่อไปนอกจากจะไปกราบไหว้เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจหรือไม่ก็ไปขอพรบนบานศาลกล่าวโดยความเคารพบางแม้แต่นักท่องเที่ยวต่างถิ่นก็ได้ยินกิตติศัพท์ของฐานเวไปกราบไหว้ขอพรให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพคนขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนบางก็เห็นเสือบางก็เห็นงูเย้ยบางก็เห็นสัตว์ป่าหลายชนิดที่เดินตัดหน้ารถในระยะไกลชิดจนเบรกกันเกือบไม่ทัน ครั้งสมัยสร้างศาลเจ้าพ่อเขาหลักเสร็จไม่ไม่ราวสามสิบปีที่แล้วก็เกิดเรื่องนาคนหัวลุกกับคนไกลๆบ้านผมนั่นเองนาอูเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพ่ออายุราวสามสิบเศษนิสัยคนข้างหาวานเป็นนักเลงมีอาชีพขับรถรับจ้างอยู่หน้าตลาดวันหนึ่งมีคนเมารถไปเที่ยวอุทยานเขาหลักไกลๆกับศาลพ่อตาเขาหลักกว่าจะกลับก็ตกเย็นพอดีขณะที่ถึงทางเลี้ยวหักซอกของถนนที่จะลงเข้าจู่ๆก็มีงูเลื่อมตัวหนึ่งยาวมากเกือบซ่องว่าตัวขนาดใหญ่เท้าขนข้าเลื่อยตัดหน้าออกจากพงหญ้าข้างทางตัดหน้ารถอย่างกระทันนั้นไส้ลมกระโชกวูบเสียงร้องเออาตกใจดังทั้งรถถ้านาอูหักลบคงจะตกเข้าใต้เนเลยตัดสินใจเร่งนำมันให้รถพ้นงูยักษ์แต่ก็ไส้เกินไปเร็วครับพอรถนี่เล่นทับงูอย่างจังๆจนรถนี่กระเด็นกระโดนเมื่อรถตั้งลักได้นาอูก็ค้นลุกเกลียวหมายมือสั้นไปหมดจนไม่กล้าหันมองกระจกหลังพอหันไปแลก็ไม่เห็นงูสักตัวเดียวคืนนั้นนาอูมานั่งดื่มเหล้ากับพอ เล่าเรื่องน่ากลัวให้พอฟังพอก็พูดปลอบใจนาอูไปรุ่งเช้าได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายมาจากบ้านนาอูเพื่อนบ้านก็ต่างวิ่งไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่นาอูกำลังนั่งร้องไห้ชี้ให้ดูภาพในห้อง พอบอกว่าจำได้ติดตาเมื่อเห็นนาอูนอนตัวเล็กเลี้ยวอยู่บนเตียงกระดูกคงจะหักร่างบิดเบี้ยวเหมือนตุ๊กตาผ้าในตาก็ลืมคางเบิกโพลงเรากับว่าหวาดกลัวไรสักอย่างคงจะเจ็บปวดสุดขีดก่อนจะสิ้นใจตายนั่นก็เป็นเรื่องราวจากชาวบ้านบริเวณซ่านพ่อตาเขาลักและกราบขอบพระคุณข้อมูลผีคนที่สร้างรูปพ่อตาเขาลักแล้วบอกว่าให้นั่งเบิดได้เล่าเรื่องนี้ ไว้ในรายการนั่งเบิดกราบขอบพระคุณมาครับ